3 เทคนิคการสลายไขมันจากการกินนะคะ โดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายนะ วันนี้นะโค้ชต้ามาเที่ยวตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคเพื่อนๆด้วยนะว่ามี 3 เทคนิคนะคะ ที่เราจะไปหาของกินอร่อยๆกัน แล้วก็สามารถที่จะเร่งการเผาผลาญได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะไขมันบริเวณหน้าท้อง เดี๋ยวเราไปตามไปดูกันเลยค่ะ การเร่งการเผาผลาญไขมันบริเวณหน้าท้องนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าเราจะต้องทำโดยการออกกำลังกาย แต่วันนี้นะโค้ชต้าจะพาทุกคนมากินกันค่ะ ประเด็นแรกนะ เทคนิคแรกที่โค้ชต้าทำนะคะ จากการกินนะ โดยที่โค้ชต้าจะหาแหล่งอาหาร ซึ่งมาจากสารอาหารคือโปรตีนค่ะ จะต้องเน้นโปรตีนที่สามารถเคี้ยวได้ทำไมโค้ชต้าถึงเลือกอาหารที่เป็นโปรตีน อย่างเช่นโปรตีนอะไรบ้าง นี่เพื่อนๆดูนะ ในตลาดมีอะไรบ้างนะคะ มีทั้งปลา มีทั้งปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีทั้งกุ้ง มีทั้งปู มีทั้งอาหารทะเล แล้วก็มีทั้งหมูทั้งไก่ นี่คือแบบแหล่งโปรตีนล้วนๆเลยนะคะ คือเราสามารถที่จะเลือกทานอะไรก็ได้ตามร้านเนี่ยที่โค้ชต้าถ่ายรูปให้ดูทั้งหมดเลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันน่ากินมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการที่เรากินโปรตีนได้ถึงนะคะ จะทำให้เราหนึ่งเลยอิ่มนานอยู่ท้อง และที่สำคัญนะ การที่เราทาน โปรตีนนะคะ โดยที่หลักการทานนะ โดยที่เราไม่ทานแบบอาหารที่มีแป้งสูงหรือน้ำตาลสูงด้วยเนี่ย มันจะทำให้กระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่ากลูคากอน ซึ่งเมื่อฮอร์โมนตัวนี้ออกมาทำงานปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มันจะเร่งการเผาผลาญของเราทันที งั้นวันนี้เดี๋ยวโค้ชต้าจะพาทุกคนไปกินกันเลยค่ะ เทคนิคที่2นะคะ ก็คือการที่เราหลีกเลี่ยงอาหารที่มีแป้งสูงน้ำตาลสูง โดยเฉพาะแป้งขัดขาว ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวขนมปังขาว หรือเป็นพวกประเภทพวกแปรรูปต่างๆนะคะ ประเภทพวกนี้นะมันจะกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าเป็นฮอร์โมนอินซูลิน เมื่อไหร่ฮอร์โมนตัวนี้เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ เพื่อนๆบอกได้เลยว่าจะเกิดการกักเก็บไขมันขึ้นมาทันทีนะคะ ก็จะไม่เร่งการเผาผลาญของเราค่ะ ลองเลือกอาหารกันดูนะคะ มาต่อเทคนิคที่ 3 กันเลยนะคะ ตอนนี้นะโค้ชต้าอยู่กลางตลาดคลองลัดมะยมเลยนะ แล้วสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้หลังจากที่เราเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ ก็คือเราจะมีของติดไม้ติดมือไป ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ เวลาเรากลับบ้านไปนะ เราจะต้องดูระยะเวลาการทานให้ดีๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะส่วนใหญ่แล้วพอเราไปถึงบ้านเราก็ยังอยากที่จะกินของหรืออาหารที่เราซื้อติดไม้ติดมือไป นั่นหมายความว่าที่โค้ชต้าจะให้ทำนะคะ คือโค้ชต้าจะให้เว้นการทานก่อนที่จะนอนเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงนะเพื่อนๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะ ถ้าเราสามารถเว้นการทานตรงนี้ได้อะค่ะ โดยที่ไม่ทานใกล้เวลานอน เพราะถ้าเราทานใกล้เวลานอน มันจะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินยังทำงานอยู่ แต่สิ่งที่โค้ชต้าจะให้ทำเมื่อเราเว้นการทานไปถึง 3-4 ชั่วโมงแล้ว แปลว่าช่วงที่เราจะนอนนะคะทำให้ฮอร์โมนเมลาโทนินจะออกมาทำงาน แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการทำงานของ growth hormone ขึ้นมา ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ฮอร์โมนตัวนี้ เกิดขึ้นมานะคะ จะเป็นการเร่งการเผาผลาญหรือเร่งการสลายไขมันของเราในทันทีเลยนะคะ ให้เพื่อนลองทำทั้ง 3 เทคนิคนี้ดูนะ ใครทำแล้วเห็นผลยังไงบ้างช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาให้โค้ชต้าด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจนะที่จะเข้ามา train นะคะกับโค้ชต้านะ เพราะว่าไม่อยากลองผิดลองถูกอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากนักเรียนที่เข้ามา train กับโค้ชนะโค้ชจะจัดสรรในเรื่องของอาหารนะคะ ให้ทานตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะทานได้อย่างมีความสุขนะเขาสามารถที่จะลดน้ำหนักไปได้นะคะ 5 กิโล 8 กิโล 3 กิโล 2 กิโลเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยค่ะ ใครสนใจนะก็ทักมาด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โค้ชต้าฝากเพจของโค้ชต้าแล้วช่องติดต่อของโค้ชต้านะ รวมถึง YouTube ด้วยนะคะ ทุกๆช่องทางชื่อว่าโค้ชต้าทั้งหมดเลยค่ะ และอย่าลืมนะ ความสุขของเรานะ เกิดขึ้นได้จากที่เราสามารถทานอาหารอะไรก็ได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองไปแล้วค่ะ